ตอนนี้เขากับพาน้องอรแตมาเบึงถนนวนทางประเทศไทยน้อพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางไปดูง,งานแห่เทยียนเสาแต่บาโบเมื่อคือเสาแถวบานนี่ยนะต้นเสาแดงนี่คือกยยยังตื่นเต้นตื่นตากับถนนหนทางบ้านเมืองพันยูบอสเสาแต่เป็นจังไงน้องง่ายง่ามละสั้นะาาไ,ไปบอสหนีตะวันแดงนี่ไปบอส เขาเสียเขาอยู่เพื่อเอื่ยเอออายุบ่อหอดถือบัตรประจำตัวมาอยู่บ่แต่ไม่มีไม่มีเขาใส่เขาสิบแปดปีเขาใส่เขาไหนยู่ยอกแซาแต่กินยูเอิญกี่เด้เยวี้อ๋อนั่งกินยูเอื่อนอันนี้วงเวียนทั้งโค้งบอลที่เขาลงอุโมงค์เมื่อตะกี้เนาะพี่น้องนี่เขาก็ล่างมุงนาไปอันอีสังเขาเอิญเขาเอิดอีหยัง ทุ่งเอียงทุ่งสีเมืองบอทุ่งสีเมืองโอ้ยบันหนอกเขาในเมืองอีแล้เด้วันนี้น้องการเป็นกระตุกกระตานาระเอออะไรรอนแห่งแน่น้อน้องการมาแล้วบอสเซ็นทางตัวนี้เคยมาแล้วบอสโคนจใจโคเนจใจเนาะน้องการกัเป็นขังที่ทรายแล้วมาเที่ยวเมืองไทย ลายอย <th> <that renal ina> like ู่แต่กยังกยังแปลกคู่แปลกตายอยู่คือเก่าเศร้าแต่กับอาอาป่าพี่น้องเมืองบ้านเมืองเมืองเพิ่นเนาะอีกยังก็เป็นตาเบิงถนนทวนทางน้ำไหลไฟสว่างขี้เหงาโบมี่พ่ออันพี่น้องเศร้าแต่เงินลายนี่มีปั๊มน้ำมันทุกๆจุดมีเซเว่นทุกๆจุดได้แต่เซเว่นอีเลเว่น เปนสะพานลอยมีให้ขามเกือบอยากว่ารลายจุดเขาบอกเขามาปวยังกี่อยู่นี่ไม่นี่มีคนพ่อเขาบอกผู้ไดโอ้ใครน่นึ่าผูุ้ภาคอยู่ผูดีแล้วแน่ มันเป็นแบบนัโอ้พพัของสมุสมนบอัไเป็จา่โอเคเอฟโอ้ยนตื่นเต้นไปเห็นเคเอฟซีฮะก็เห็นนี่นี่แมนมอจะอยากกินเคเอฟซีไหมเฮ้ยไมาเคเอฟซมือเมื่อเข้าไปกินเนาะไปกินอยู่ห่างเนาะอันนี้เป็นยังนี่พี่อด ศิลปะวัฒนธรรมแล้วเขาก็ทำเป็นโรงแรมด้วยทเจ้าเต๋อเขาดังดังแน่ยังเรื่อยอ่ะเบาอยู่ในฮูโกใช่แบบสุดไทยเมื่อไทยถูกน่างามเลยเนาะเขาสิกว่าตื่นพอเสียบาหน้าุโอเสียือกเป็นตะดำเห็นบอกเพื่อนมีโทรทัศน์แต่เลยเพื่อนมีโทรทัศน์แห่งเฮาเบิงโอ้ฉากนอกสาวเต่ออาปาไม่บอก ตื่นเต้นนอนเตเนา่ะโอ้ยข่ขนาดเคยมาไล่เ่อขอยก็ยังตื่นเต้นวันนี้มีหมกนะืั่นไทยจะว่าหื่นไผ่โมเมนต์ืั่นคนในหั่นแต่มันเป็นแบบเป็นหางเป็นเป็นเป็นห่านเป็นบริษัทเป็นคล้องสาท่าเป็นจัดสวยงาาแมนเนี่ปลาับปลาลา น้องประสินมานำนะด้วยจะจะใครหูบใส่ศินมั้ยบอมรู้สิไหาอาจารย์ท่นนี้โอ้โหแบบเข้าไปหาอาจารย์ที่ไทยเข้าส่งใส่ศินบอหรือว่าบะบอาใส่เงี้ก็ได้หนุงย้ำก็ได้เงี้ก็ได้มันบอคืออยู่ฝั่งบ้านเท่าใดน้องก็เลยเผื่อไหวว่าทื้อศินแม่ที่ไทยเขาเออย่าผ้าถุงเหรอม้าถุงบานเออศินผ้าสินไหมผ้าสินนี่แหละผ้าถุงผ้าสินแล้วแต่สาวแต่าโอ้ สะอาดทีแห่งรายบ้านเพิ่นเบิ่งตีนอของท่านนงเลยนะนี่อันนี้แม่นเส้นลักเนาะของจังหวะขึ้นบนดาจัพธานีสาวราวใต้เฮ็ดมาหัวใจควงอ้ายแท้บ่สิฮอดแล้วได้เนาะถุงสีเมืองเนาะข้างหน้านี่แม่นบอใช่โอเคแพราว่าเราต้องอ้อมไปอีกทางเพราะมันผ่านิดไม่ได้ มื่อนี้ข้ามาหล่นกันว่าข้าสิมีบอลจอดโหลดบอว่าคนสิรลล้ายหรือหน่อยซำมไลนเนาะพี่น้องการที<ะ>่ยา<อ>สิมาเที่ยวงานเทีทยนพันษาอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนี่เ็นบานี่เ็นว่นามันไก่เฮื่อนเท่านี่ก็บริมาณเหลืองง่ายเด้อพี่น้องเพราะว่ามันคนทัวนนท่วโลกมากเนาะขคนทั่วโลกบริมาณคนทั่วประเทศได้คนทั่วโลกมากเป็นงานมหากรรมสแสดงการแข่งขันเทียนเข้าพันษา ระหลับโลกเลยก็าได้อู้อีสร้างนี่น้องการคืองามแทนนี่นะน,น,นี่นี่นี่อันนี้เป็นคลีความสวยความงามาแล้วเขาก็ทําเป็นแบบหนึ่งว่างงเกมเป็นโรงพยาบาลด,ด้วยเ<อ>ช่นผ่าตัดอะไรที่ต้องนอนเพราะปกติถ้าคลินิกเล็กๆจะทำแล้วกลับใช่ไหมตอนนี้นอนได้าานี่าานี่แม่หมอยนยนโอ้ยสาวแตะวะโอ้ยยนนี่เป็น เป็นเขตสนามบินจริงเลยเนาะเข้าไปตั้งไปแล้วแต่มันเก่าแล้วอ่ามันบินไม่ได้นีเบรนเบิร์ดเขตสนามบินที่เรามาขึ้นเครื่องบินไปอยู่ข้างในนี่แหละเซาแต่ไปบอสกี้ยอนกาบอจะให้เลยอกกาเดซี่ไปแลนคืนแลนลุ่งคืออแบบรถมือนีบอะไรเด้อบอยอนจอดจอดต้องขอลืมต้องเกือบบ้าไว้ือว่าลืมสลิปคือเซากี่กับบอไทยเด้อ เดชสถานการณ์ผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังหาบอลจอดโหลดบลได้หาะบอลเขาบอลออกบลได้เนาะเขาตรงไหนออกมาอันนี้อยู่น้ำผู้อันนี้เขาเอิดรักเมืองหรอไม่กวงเวียนน้ำผูเ้วงเวียนน้ำผู้เฉยๆแซวเตจนเงาโนอนเมื่อยเบิ่งเอาง่ายเราจะหาที่จอดด้านซ้ายนี่แหละแต่ปัญหาคือตรงไหนแค่นั้นแหละ เราจอดตรงตลาดข้างล่างบา่ได้บ่เต็มเต็มมั้อไม่เหลือเรามาไม่ทันขนาดเรารีบมาถือว่ามาเร็วแล้ว,ลวนี่เดี๋ยวเรามจ,จอดคันไหนีันสุดท้ายก็เราจอดต่อนั่นแหละแล้วก็เดินข้ามสะพานเอามันมีแสงสว่างอยู่ก็จะเดินง่ายอยู่อันนี้นี่เป็นสะพานเมนาอีอยังสะพานเมนามูลได้นี่แต่ สะพานแม่น้ำมูลแต่ว่ามันมืดมันม<ส>ไม่เห็นสีปูนมูลสีคามแล้วก็ไปเจอก,กันที่แม่น้ำสองสีออก็ออกรับก็เป็นน้าโขงใช่ไหมใช่แล้วก็เข้าประเทศลาวม่น้ำตอนนี้เข้ากระไดบอนจอนนดเป็นทีเฮียปล่อยงียวพี่น้องเลยอยู่อันนั้นฟังสะพานเบื้องนั้นพี่น้องแล้วก็ยางขามมาเนาะปีนี่นี่ถือว่าคนบ่ท่านไหนมาหลายปกตินี่โอ้ยอังพี่น้องอัง เนาะหอยเสาแตกคือจอดแท้จะเฝ้าไปซ้ายเต็นทแห้งเยอะๆคือเต็น right. ท okay. ์แห้งอยากไปเบิองเทียนจะหูบ่อเทียนพันซามันเป็นแน่อะไรบ่อข้างแรกที่วีที่น้องทีได้เห็นกันเออครั้งแรกที่สีได้เห็นเนาะเออเออยิ้งกับตามยาสีทิมแถวยาสีลงกันเด้อโอเคอันนี้แม่น้ำมูดพี่น้องนี่แม่น้ำมูดเห็นบ่อแต่งามบ่อ เมนาโมดเนี e. oh. mo alten, mm ่ยยอดไลค์นะโตไปจากผุนไปห้าบาทเทาผุนพี่น้องเมนามมดนั่นจะเบิ้งรถเต็มเบิ้ออยู่ฝั่งนั้นเนาะโดยบานเมืองเพื่นขวางญ่ไพศาลพี่น้องเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวบาทเมืองเพื่อนเพื่นสายจะเยอะมาอีกวอ้ดวยเะมาอีกไ่ะโอ้น้องแอตแต่ติดใจโดยติดใจนอ๋อจนตื่นเต้นตื่นใจเนาะจะอ่านภาษาไทยเบิ้งนี้อ่านเป็นบ่อ่นี่อ่านมาจังใด สะพานลาตโกศินนี่อย่างอีกเลยีจังหวัดอุบลราชธานีถือบ่อเลยถือบ่อทั้เพิ่นเบิ่งทามงเอชซีเบิ่งถือบ่อถือว่าน้อยเอชซีถืออยู่บ่อชาวเต๋อ่านนี่อ่านอีกไหมอีกเทื่อนึงอ่านว่าสะพานราตนาโกซินร้อยปีจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องคอมเมนต์เด้อร์าวเต๋อ่านถือบ่อพี่น้องอ่ะมาเมืองไทยต้องพูดภาษาไทยเด้อ เอาแบบภาษาไทยก่อนมาอ่า,อ,าอย่างอีกอา้าวเลือกม,มานี้เมือ่อยบ่ <pper> ทั้งมัมนทั้งเมือม่อยดีใจมากดีใจมากเวิร์งขี้เเกียนข่าวันษาอยู่เบิองไทยอ่ะมาน,นี้ยคนสิาพาดจะไปเบิรงคนเด้อมาเป็นไปเบิรงเฮเทียนเด้อร์ไป <pper> พี่น้องมาน,นี่เฮา โงใจในทุกจุดนะคะจะมาจากเสียงประมือของทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติมาชมการแสดงเทียนภาษาในห่วงกลาคืนนะคะ งานสาวเล่าไตาพ่พิเศษเลยพี่น้องคนนี้น้องอรแตคนงามนั่งเอกช่องกับการทีได้ขามาเที่ยวประเทศไทยเป็นครังแดบกบได้มากก็ได้มากงานมหากรรมพี่น้องการแสดงสู้ละรก็แข่งขันที่ยนพันษาระรับโลกพี่น้องระรับโลกเลยเนาะน้องแต่โศกดีลลยพี่น้องดีใจที่ได้ผานน้องแต่ มากเที่ยวประเทศไทยโอ้ยกนสิด้ตัดสินใจมากโบกแมนเหลืองง่ายเด้อพี่น้องเด้อดีใจหลายๆขอบมุกข,ขอบใจสําหรับเอฟที่ซับพอร์ตโดยการฮับส้มกไดไร้กดแช่เสียให้น้องแต้มาเที่ยวเมืองไทยนอกขั้นสนนองก็คือสีบกามาาหย่อนไวเ FC ซีเสียบายมาให้มาาถือโอการงานบุญเขาพันชาพี่น้องผ่าน้องในมาเบิงเนาะมาเห็นความสวยสดงดงาม จังหวัดอุบลราชธานีแดนอีสานเมืองดอกบวัวพี่น้องกับที่อันพันสาหลากลายหูแบบเนาะที่เพื่อนใดนำมาโชว์ให้เหาไหนมาเห็นเหมือนนี่ขอขอบโมกขอบใจหลายๆาเด้อพี่น้องน้องอาาเตบอกคำเดียวใดเด้อว่าโอ้ยเพื่อนว่าคือในทีวีบาสันพี่น้องขอบโมกขอบใจทีเอ็นดูน้องเน้อขอบใจที่อยากให้น้องไหนมาเที่ยวบานเมือง ของทานผูช่ม้มคนฮักคนแพงแห้วกับเอฟซีพี่น้องเบิร์สุขูสุขคนมีโอกาสอยากผ้าหน่องไปไกลกว่านี่อีกพี่น้องเอ้ยว่าสันซาทางเฮาก็สีผ้าหน่องยืนเบิงจะสีแล้วตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นเกินคำบรรยายนอพี่น,อน้องนอมีแต่ง,งามๆผู้คนก็จักมาแต่ไสสาวแเต่ว่าโอ้ยเพิ่นมาแต่ไสสมาลายเทะคนบานเพิ่นบ่ว่าสันคือวานอประเทศไทย เป็นพ่อร้หลานกัโคดนอพี่น้องนอโบไฮว่าบานเพื่อนเท็ดอียังก็พ่อร,ร้ายเศฐกิจก็ดีพี่น้องเอ้ยบบวาสีจัดงานอียังคล้ายกวยจีซื้อๆกัยังพ่อได้กินพี่น้องว่าซันซาเศรษฐคิจเพิ่นดีร้ายบานเมืองเพิ่นเป็นตามาเทียวนะโอกาสหนาก็สีผานนองแต่มากอีกพี่น้องขอบมุกขอบใจได้ร้ายอีกเทื่อนึงเด้อ้ยจะแมนงามร้ายพี่น้องเอ้ย เบิ้งเบิดขึ้นก็บบเบิดพี่น้องเซ็ตซับจากนี่แล้วสิผ้าหน่องอราแตกกับบ้านเมื่อพักพย่ยนยอนใจเนาะพี่น้องเมื่ออื่นค่อยว่ากันใหม่พี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆว่าสันซา ปาซุ่มเ้ยปลาซุ้มซุ้้พ่อใหญ่บ้านช่งปลาซุมมาให้เดียวที่หลังานทางแบม่สียเนอะม่นแบบเราให้ผมแบบทุกคนคนเต็มทีเขาแบบะเต็เยทุกคนอากกินก็ต้องรอดเกือันนเือหัอากใส่สูดแบบนั้นเออที่นีซ้สีแอัเกอาาาหกันต้องมีต้องมีมากเอย่างยััชาเอากใส่ ไทยดูแบบนี้สวยๆโอ้ยเห็นแล้วก็อยากษอนพ่อใหญ่สีมาแล้วเนีพ่อใหญ่สีพ่อใหญ่พ่อใหญ่สีแล้วก็หมักบักมีพี่น้องแม่ใหญ่สีแม่เท่ากับสีหลอกอยู่นี่เดินทิ้งงานเท่าแล้วก็จ้านากับสีเดีผ้ากันกลับไปพักผ่อนย่อนใจมืออื่นมีผ้าราคิดไปต่อพี่น้องว่าสันราสันนเจ้าแท้เป็นเจ้านาย